สวัสดีครับ พบกับผมคอปไรเดอร์และเพื่อนของผมในช่องลองเพย์นะครับ
อืม
ต่อจากคลิปที่แล้วเลย
เออ
ที่เราเปิดชุดประกายแสงกันนะ แล้วก็เราไปจัด deck กันมาแล้วครับ
อืม
seal แบบ seal deck
ดูเด็ก
40 ใบต่อ deck นะ
อืม
เราจะเล่นกันแค่4 prize นะ แล้วก็
อืม
ดูซิว่าใครจะจัด deck ออกมาได้ดีแค่ไหน
<laughs>
การ์ดเปิดได้ไปดูคลิปเอาแล้วกัน
ดูคลิปที่แล้วนะ
<laughs> ดูคลิปที่แล้วเอาแล้วกัน
เออ
นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา ทอยเริ่มกันนะว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
อืม
เอา หัวเอามากกว่าน้อยกว่าเหรอมากกว่าน้อยกว่าก็ได้โอเค
เอามาก่อนดีกว่าไปเลย
4 3
สาม
โอเค ผมขอเริ่มก่อนครับ
โอเค
เริ่มมาก็ให้ฝ่ายตรงข้ามสลับ สับการ์ดหน่อยนะ
ก็จั่วเท่าเดิมเนาะ
เริ่มมาครับจวด7ใบก่อนนะ แล้วก็ ดูว่ามี basic หรือเปล่า
อืม
โอ้ย <laughs> มีหนึ่ง โอเค ผมเริ่มวางไปก่อนละ เราเล่นกันใน map ลานจอดรถกันเลยทีเดียว <laughs> ถ้า พบว่ามี basic แล้วเนี่ย ความว่าไว้นะครับ แล้วก็
อืม
เรียงไพ่ออกมา4นะ อย่าเผลอ6นะ
อืม
4เราเรียงไพ่ไว้ริมนี้แล้วกัน
สี่ใบ
โต๊ะแคบไปนิดนึง
เพย์แมทก็เท่ซะด้วย เล่น เล่นกันบนลานจอดรถ อืม
โอเคเริ่มเกมครับผม
อ่า เฮ้ย
เปิดด้วยเจ้าทิสโก้ โอ้โห
นี่ไปเลยครับ
ปีกเป็นเมฆแล้ว <laughs> เอ็นเต้มาเลย เข้าเตือนนะครับจั่วก่อน เปลี่ยนไปฝั่งนี้ โอ้โห ผมใช้ Capture Aroma ทอยเหรียญ1ครั้งนะครับ ถ้าออกหัวเลือกการ์ดวิวัฒนาการนะ
อืม
ถ้าออกก้อยเลือกโปเกมอนพื้นฐานในสำรับฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดู
อืม
ใช้เป็นคู่ขี้นะ
คู่ขี้
คู่ครับ คู่เป็น
อะไรอะ
เลือกวิวัฒนาการ
วิวัฒนาการ
แน่นอน
อืม
เลือกวิวัฒนาการขึ้นมือ ให้ฝ่ายตรงข้ามตัด เลือกยากนะ เลือกติดพลังงานให้กับ ทิสโก้ครับ แล้วก็ มันไม่ก็เป็นอย่างเงี้ยครับทำอะไรไม่ได้ครับ ผ่าน turn
เข้า turn ครับจั่วหนึ่ง เหมือนจะเริ่มผิดไปนิดนึงแต่ก็ลองดูสวิตช์ครับ
โอ้โห
ติด double จี้
ในชุดนี้ มีสวิตช์ด้วยไง
ใช่ติด double จี้ครับ แล้วก็ใช้ท่าแรกครับ เลือก support หนึ่งใบจากกองการ์ดเรานะครับหนึ่งใบ
ถือว่าเป็นตัวเริ่มที่ดีมากนะ เจ้าจิ้งจอกเนี่ย ฟอกโก
แน่นอนว่าต้องเลือก
โอ้ย โอเค ใช้ท่ามาแล้วก็
จบ turn ครับ
จบ turn ครับ รอตัดให้ฝ่ายตรงข้ามนิดนึง โอเค เข้า turn จั่วหนึ่ง วิวัฒนาการไปก่อน แล้วก็ติด Energy ให้กับ ทิวทาลิส นะ เป็น Double Turbo Energy นะ ถ้าโจมตีเนี่ย ก็ จากค่าโจมตีจะลดลง 20
โอ้ ไม่น่าทันละ
แล้วก็ใช้ ผู้ตัดสินนะ ผู้ตัดสินบอกว่าผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะ นำการ์ดบนมือทั้งหมดกลับเข้าสำรับนะ หลังจากนั้นจั่ว4
อ้าว
<laughs> โดนตัดมือไปแล้ว
ต้องสับใช่ป่ะเข้า
กลับเข้า สับการ์ดแล้วก็จั่ว4ให้ตัดสักนิดนึง ขอมาดีๆหน่อย4เนี่ย ลงฮิลบาสครับ ติด Energy ไปแล้วนะครับ ใช้ Supporter ไปแล้ว ทิวทาลิสสั่งโจมตีเลยครับ บาสวิน 90 โอ้โห
โอ้โห
มาถึง
เหลือ 70ใช่ไหมตายอยู่ดี
เหลือ 70 มาถึง 1 ไพ่เลย
น่าจะไม่ทันแล้ว
<laughs>
แย่แล้ว ลงไปก่อนมีอะไรก็ลงไปก่อน ลงไปให้หมด
มัน4ไพ่งั้นต้องตั้งเกมเร็วนะ มันต้องแบบดีนิดนึง
ไม่น่าทัน
<laughs> เอนเต้
ไม่น่าทัน
เอนเต้เลือกหนีแล้วเหรอ
หนี ผ่านครับ
ใช้ติดไฟ
ถ้ามีอ๋อ ability มันคือถ้ามี พลังงานไฟติดอยู่พลังงานหนีของตัวเนี้ยมันจะหายไปหมดเลย
โอเค
ก็เลยหนีลงมาได้
เข้า turn ตัว แปลงร่างอีกแล้วครับมิโลคาลอส แล้วก็ ลงซามาเซนต้า แล้วก็ติดจี้ให้ซามาเซนต้าแล้วกันนะ ตามด้วย ช่วยไหมช่วยไหม จัดครับ
โอ้โห
จัดไปอีกช่วยช่วยช่วยเผื่อการ์ดขึ้น
ดูทรงก็ไม่น่าทันอ่ะ สีไพ่ด้วยบ้าบอชิเป๋ง
อ่ะปัดนิดนึง
ได้มาอีก4ใบครับ
ติดจี้ไปแล้วเนาะใช้นี่ไปแล้วด้วย โอเค โจมตีเลยครับ90นะครับแต่ว่ามี Double Turbo Energy นะครับเหลือ แค่70แหมวินดี้ไอ้กาดี้ไม่ตายนะ
เรายื้อนิดนึงยื้อนิดนึง เข้า turn จั่วนะครับ เอาแล้ว ตรงเคอร์เรียครับ ทิ้ง1จั่ว2นะครับดาบิตี้
เหมือนเราไปช่วยให้เขาดีขึ้นน่ะ ฝ่ายเด็กไฟคิดหนักแล้วตอนนี้ โอ้ก็ยังได้มานะ ยังได้
ได้อยู่
จิ้งจอกมา ความสามารถทิ้ง1จั่ว2เคอเรียนี่ดีมากเลยนะ คือไปเล่นซิลเนี่ยยังไงก็ต้องติดเด็กอะถ้าเปิดได้นะ เฟี้ยวมาก
ลงขู่ไว้ก่อน
โอ้โหเรียกวีมาเลย โดนนะโดน2ไพ่นะ ไฟหน่อยด้วย
ผ่าน
โอ้โห
ไม่มีจี้
ไม่มีจี้เลยครับโอ้โหใส่จี้น้อยไปหรือเปล่าอันนี้ต้องระวังด้วยนิดนึง นั่นนี่เลย ผมใช้ เซเลน่า เอาละครับมีช่วงหนึ่งนะครับที่มีการใช้งานการ์ดเซเลน่าผิดนะครับซึ่งเป็นความเข้าใจผิดของผมเองนะครับยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม ซึ่งการใช้การ์ดเซเลน่าที่ถูกต้องก็คือการ์ดนี้เลือกใช้1เอฟเฟกจาก2เอฟเฟก เลือกการ์ดบนมือฝ่ายเราได้สูงสุด3ใบทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดต้องเลือกอย่างน้อย1ใบนะครับ หลังจากนั้นจั่วการ์ดจากสำรับจนได้การ์ดบนมือเราเป็น5ใบนะครับ ลงนี้ไปก่อน ติดจี้ให้ ซามาเซนต้า แล้วก็ บาสวิน90 90เหลือลดไปเหลือ70บวกอีก1ไพ่นะโอ้โห เหลือ2ไพ่แล้ว
เออเลือกไม่ถูกเลย วัดดวงกันไป
อ้าวน้องฟ็อกขึ้นมาแล้ว
จั่วครับ เจอหน้าครับ
ใช้ความสามารถแรกนะ
ใช่ทิ้งหนึ่ง
ทิ้ง1ใบนะ
จั่วให้ครบ5นะครับจั่วอีก3ใบ1 2 3โอ้โห อะไรวะเนี่ย ใช้ความสามารถครับรีไฟ ทิ้ง1จั่ว2จั่วรัวๆดูสิจะได้ไหมโอ้โห
ไม่มีจี้
สวิต
ไปเป็นเลย เอาวีมากันไว้ก่อน
แพ้ก็ต้องแพ้
เอาติด Energy ครับอุ้ยใช้ท่าได้แล้วนะแรก
ลงไปก่อน ถ้าแรกบอกว่าเลือกการ์ดพื้นฐานพลังงานพื้นฐานสูงสุด2ใบ จากสำหรับการ์ดไฟเรานะครับติดโปเกมอน1ตัว แล้วสำหรับ ก็ติดที่มันไปเลย
มาถึงพร้อมตีเลยอะ
พร้อมเลยเสีย turn พา
เข้า turn จั่วหนึ่ง ตับไหน เหลือน้อย เหลือน้อย
นะ จะหมดเด็กอยู่แล้วเนี่ย
ลง ขอทิ้งบ้าง ใช้ความสามารถครับ Defy ทิ้ง1จั่ว2ติด Energy น้ำให้กับ มิโลคาร์ลอส ชิลาลิสโจมตี 90 เหลือ 70 ทำ damage 70 ครับ
เหลือ150ใช่ปะ
นี่วาง7วาง 7
อ๋อ เข้า turn ครับจนหนึ่ง
โอ้โหท่าของ เลซิลัมนี่ โหดมากนะ 200 เลย
ทั้งทอยเหรียญ ทิ้งใช้ความสามารถครับรีไฟทิ้ง1ตัว2
ช่วยไหม
พอได้นิดหน่อย
<laughs> โอ้ยได้จี้แล้ว
ใช้มิ คุริครับ มิคุริบอกว่าจั่วการ์ด3ใบถ้าฝ่ายตรงข้ามเลือกจั่วการ์ด1ใบ อยู่ก็จะได้จั่วเพิ่มอีก1ใบ กอบต้องเลือกว่ากอบจะจั่วไหม
ไม่จั่วครับ
ไม่จั่ว ไม่ยอมไม่จั่วเพิ่มด้วย ได้จั่ว3ใบครับ ใช้ท่า Y Brave ครับบอกว่าทอยเหรียญ1ครั้งถ้าออกก้อย turn ถัดไปตัวโปเกมอนตัวนี้ใช้ท่าต่อสู้ไม่ได้
โจมตี200ตายอยู่แล้วล่ะ
คี่คือก้อยเนาะคู่คือหัว ได้อยู่
โจมตีสำเร็จใช่ไหม
ใช่ครับ200
เรียบร้อย
1ใบ
เลือกเอา ซามาเซนต้าขึ้นไปสู้
เฮ้ย
<laughs> งงกันเลยเอา turn จั่วหนึ่งครับ
ยังเจอของโหดแล้ว
โอเคนิวไม่รอดแล้วครับ ติด Energy ให้กับ ซามาเซนต้า ซามาเซนต้าบอกว่าโจมตี100นะ
อืม
ถ้า turn ที่แล้วโปเกมอนของเราหมดสภาพ
ครับ
มันจะตีเพิ่มอีก120เป็น220
จบเกม
สมาเซนต้าโจมตีเรียบร้อย ได้2 ไพ่โอ้โห
โอ้ โหดจริงๆ
โอ้โหนี่วีผมอยู่ในใบ
จบเกมนะครับโอ้โห
โอเค จบเกมอย่างรวดเร็วเป็นการซิลที่สนุกมาก
โอ้โห
นะ
เซเลน่าอยู่ที่ใบหนึ่ง
ไอ้โหนี่ใส่มาด้วยเหรอใส่เป็น2เลยเหรอ
ใส่เป็น2เลยก็ว่าทำไมไม่ขึ้น
โอ้โหเฮ้ย ไอ้ซิลสนุกมากนะมันแบบ
ลุ้นชิบเป่งไปเร็วอ่ะ
มันเร็วมันรวดเร็วเหมือนกันนะแล้วก็ ต้องจัดให้สมดุลอยู่พอสมควรแต่นี่ผมโชคดีได้เทเลลิสอะ ขึ้นมาอย่างเร็วไง
เร็ว
ก็เลยได้เปิดก่อนนะ
จี้ไม่ขึ้นเลย
นี่ถือว่า เป็น Man of the Match เลยเจ้าทีลาลิสนี่
นี่
เก็บได้ถึง2ไพรส์ โอเคครับ เพื่อนๆนะ ลองไปซิลแล้วก็ไปจัดเล่นกับเพื่อนดูหรือว่าลองไปแข่งดูนะ
อืม อืม
เนี่ยได้รู้แล้วว่าใบไหนทำอะไรได้นะ แล้วควรมีใบไหนในเด็กเนาะ
อืม
<laughs> ยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เราขอลาไปก่อน
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ